เราก็ผ่านเรื่องของงานเรื่องของกำลังไปเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ครับเราจะเข้ามาอีกเรื่องหนึ่งครับอีกเรื่องหนึ่งนั้นเป็นเรื่องของพลังงานครับครับ อันว่าพลังงานที่หนูจะได้ดูในบทนี้เนี่ยนะครับเขาเรียกเป็นพลังงานกลครับกอไก่ลอลิงพลังงานกลครับ มันคือพลังงานที่เกิดเนื่องจากการเคลื่อนที่ของวัตถุเป็นพลังงานที่เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของวัตถุเขาเลยเรียกมันว่าเป็นพลังงานกล ซึ่งมันจะแยกได้2ชนิดย่อยครับ1ก็คือพลังงานจลน์และ2ก็คือพลังงานศักย์ครับมีจลน์กับศักย์แยกได้เป็น2อย่างย่อย และสำหรับไอ้พลังงานศักย์เนี่ยนะครับยังจะแยกย่อยได้อีก2อย่างย่อยๆลงไปอีกครับพลังงานศักย์นะครับแยกได้อีก2อย่างย่อยก็คือพลังงานศักย์ยืดหยุ่นกับพลังงานศักย์โน้มถ่วงครับ ผู้เดียวเราจะเรียนกันทีละอันทีละอันจบ3อันปั๊บก็จบหัวข้อพอดีพอดีแต่ตอนนี้รบกวนนะครับหนูวาดรูปแผนผังอันนี้ไปก่อนนะครับ จะได้รู้ว่าไอ้พลังงานกลเนี่ยมันแยกย่อยได้2อย่างก็คือพลังงานจลน์กับพลังงานศักย์นะครับ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังงานศักย์นี่ยังแยกย่อยเป็นศักย์โน้มถ่วงกับศักย์ยืดหยุ่นได้อีก2อย่างย่อยครับหนูครับเขียนไปสวยๆหนูจะได้จำได้ง่ายๆครับ ทีนี้ครับหนูเรามาดูพลังงานตัวแรกก่อนครับคือพลังงานจลน์ครับ พลังงานจลน์เนี่ยหนูเราจะเขียนสัญลักษณ์แทนเป็นตัว EK นะครับแล้วใช้หน่วยมาตรฐานเป็นจูลครับเหมือนงานครับหนูพลังงานเนี่ยมันจะมีหน่วยเหมือนงานไม่ว่าจะเป็นพลังงานชนิดไหนพลังงานอะไรก็จะใช้หน่วยเป็นจูลครับเป็นจูลเหมือนงานเหมือน W ครับหนูครับ ทีนี้ครับ อันว่าพลังงานชนิดแรกคือพลังงานจลน์นั้น มันคือพลังงานที่มีตอนที่วัตถุนั้นกำลังเคลื่อนที่ไปด้วยความเร็วขนาดหนึ่งครับหนูครับ ยกตัวอย่างเช่นสมมุตินะครับว่าครูมีรถอยู่คันหนึ่งเนี่ยมีมวลเป็น m อย่างเงี้ยแล้วมันกำลังเคลื่อนที่ไปด้วยความเร็วขนาดหนึ่ง เขาบอกว่าวัตถุใดรถใดถ้ามันกำลังเคลื่อนที่ไปด้วยความเร็วแล้วก็มันจะมีพลังงานครับมันจะมีพลังงาน พลังงานที่มันมีตอนที่มันกำลังเคลื่อนที่ไอ้อย่างเงี้ยครับหนูเราเรียกว่าเป็นพลังงานจลน์ครับหนูครับมีหน่วยเป็นจูลครับครับ แล้วถ้าใครอยากจะรู้ว่าไอ้พลังงานจลน์ที่ว่าเนี่ยมันมีเท่าไหร่มันมีพลังงานอยู่สักเท่าไหร่อยากจะรู้ก็คำนวณหาได้ โดยอาศัยสูตรว่า EK พลังงานจลน์นะครับจะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2 mv กำลัง2เมื่อ m ก็คือมวลของวัตถุนั้นๆครับซึ่งก็จะต้องใช้หน่วยเป็นกิโลกรัม ส่วน v ก็คือความเร็วในขณะที่มันกำลังเคลื่อนที่ และไอ้ความเร็วนี้ก็ต้องใช้หน่วยเป็นเมตรต่อวินาที ส่วน EK นั้นหรือก็คือ kinetic energy หรือพลังงานจลน์ พลังงานจลน์ kinetic energy มีหน่วยเป็นจูลครับหนูมีหน่วยเป็นจูล เอาจดบันทึกไปให้มันสวยงามนะครับ ก็ยังว่านะครับจริงๆแล้วความหมายนิยามตัวแปรเนี่ยหนูไม่ต้องจดก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวทำโจทย์ไปมันก็จำของมันเอง แล้วถ้าเดี๋ยววันหลังเกิดลืมนะค่อยไปเปิดดูในหนังสือเอา แต่ถ้าจำทำโจทย์เยอะๆนั้นแล้วนี่ไม่ต้องไปเปิดหรอกมันจำมันเองอะนะครับ มาดูโจทย์กันหน่อยครับหนูครับหนูค่อยๆตั้งสติมีสมาธิค่อยๆอ่านโจทย์และเคลียร์ตัวแปรมาทีละตัวครับ แล้วยกสูตรมาแทนค่าเข้าไปหนูทำได้แน่นอนครับหนูเอาค่อยๆตั้งสติอ่านโจทย์ครับ ไอ้ข้อเนี้ยหนูเขาบอกหนูว่าเรามีรถอยู่คันหนึ่งเนี่ยนะครับมันหนักตั้งแต่ 2,000 กิโลกรัมไอ้ 2,000 กิโลกรัมตัวนี้นั้นมันคือมวล M นะครับหนูครับ 2,000 กิโลกรัมนี่มันคือ M คือมวลนะครับหนูดูเอาจากหน่วยมันนะครับหนูหน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับหนูเอ้ยหน่วยกิโลกรัมนี่แสดงว่ามันเป็นมวลมันเป็น M นะครับหนูครับ เสร็จแล้วมันพุ่งไปข้างหน้าอย่างนี้ด้วยความเร็ว 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันว่าความเร็วนั้นหรือก็คือตัว v ครับหนูข้อนี้ v ความเร็วเท่ากับ 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่หน่วยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะครับหนูจะต้องเปลี่ยนให้เป็นเมตรต่อวินาทีก่อนครับ อะไรจะเปลี่ยนยังไงวะจากกิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นเมตรต่อวินาทีเปลี่ยนยังไงง่ายๆครับหนูก็เพียงแต่เอาเศษ5ส่วน18คูณเพิ่มเข้าไปนี่จำแท็กติกไว้เลยครับจำแท็กติกไว้เลยจะเปลี่ยนกิโลเมตรชั่วโมงเป็นเมตรต่อวินาทีเนี่ยให้เอาไอ้เนี่ยคูณครับ5ส่วน18เสร็จแล้วหนูก็ตัดก็ทอนธรรมดานี่แหละตัดทอนบวกลบคูณหารนี่แหละ เอา18 <coughs> ตัด72ครับได้4 4คูณ5นี่มันจะได้ v เป็น20เมตรต่อวินาทีครับและนี่คือ v คือความเร็วที่จะเอาไปทำข้อสอบ สุดท้ายเขาให้หนูหาพลังงานจลน์ก็คือให้หนูหาตัว EK ครับพลังงานจลน์มีค่าเท่าใด แหม ไอ้อย่างนี้ก็ใช้สูตร1ส่วน2 mv ยกกำลัง2นะพอแล้วครับหนูแทนค่านิดนิดตัดทอนเล็กน้อยได้คำตอบเลยทันทีอ่ะเล่นต่อสิครับหนูแทนค่าบวกลบคูณหารเองนะครับ ค่อยๆตัดทอนเองครับอย่ากดเครื่องคิดเลขนะหนูนะเอาลองดูครับ ไอ้นี่ก็แทนค่านะครับมวลก็คือ 2,000 นะครับส่วนความเร็วนั้นก็คือ 20 อย่าลืมยกกำลังสองนะครับหนู เอา2ตัด 2,000 ตัดแล้วนั้นก็เหลือ1,000 เดียวนะครับ20ยกกำลังสองก็ได้400แล้วหนูก็เอา400ไปคูณ 1,000 ครับหนูมันจะได้พลังงานจลน์ตรงนี้ออกมานั้นมีค่าถึง 400,000 จูลนะครับหนูมีศูนย์อยู่1 2 3 4 5 ลูกนะครับ5ลูก0 5ลูกก็ 400,000 จูลตอบครับพลังงานจลน์นี้ 400,000 จูล หรือจะเขียนเป็น10ยกกำลังก็ต้องเขียนเป็น4คูณ10ยกกำลัง5ครับมี0 5ลูกก็คือ10ยกกำลัง5เพราะฉะนั้นก็เขียนเป็น4คูณ10กำลัง5จูลก็ได้ครับก็ได้จบและเรียบร้อยแล้วหนูแค่นี้แน่ เนี่ยครับความยุ่งยากมันก็อยู่ที่การนั่งวิเคราะห์โจทย์ช่วงแรกครับถ้าหนูวิเคราะห์โจทย์มาได้ดีนะไอ้คำนวณข้างหลังเนี่ยง่ายนะไม่มีอะไรหรอกเพราะนั้นหนูฝึกอ่านโจทย์วิเคราะห์โจทย์เยอะๆนะครับอย่าพยายามเอาแต่หลอกครูให้ครูตีความให้บอกตัวแปรให้แล้วหนูจดเอาอุ้ยฝึกตรงนั้นน่ะฝึกตีความโจทย์นั่นน่ะเขียนตัวแปรนั่นน่ะด้วยตัวเองนะครับ ลองมาดูโจทย์ต่อเนื่องอีกครับหนูครับแต่ไอ้โจทย์ก้อนนี้นี่มันก็จะแหวกแนวไปนิดนึงนะครับหนูครับเอ้ามันจะแหวกยังไงไปแนวไหนหนูอ่านโจทย์ก่อนแล้วกันนะ เอางี้ ไอ้โจทย์ข้อนี้หนูดูครูก่อนแล้วกันนะอย่าเพิ่งจดอย่าเพิ่งลอกนะครับดูอย่างเดียวเดี๋ยวครูมีเวลาให้หนูทำแน่นอน เขาบอกว่าเรามีวัตถุอยู่ก้อนหนึ่งนะครับหนูอีตอนแรกนี่มันมีพลังงานจลน์10 จูลครับอีตอนที่1นะครับมีพลังงานจลน์ตอนที่1นั่นน่ะ10 จูลนะครับ10 จูล และอีตอนแรกเนี่ยมันมีความเร็วเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันมีความเร็วเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกัน แต่พอมาตอนที่2เนี่ยความเร็วมันจะเพิ่ม2เท่านะครับ ตอน2นี่ความเร็วมันจะเพิ่ม2เท่านะครับ อุ้ยถ้าหนูเจอโจทย์อย่างเงี้ยนะ2เท่า3เท่า4เท่าเจอโจทย์อย่างเงี้ยนะครูแนะนำให้หนูทำการสมมุติทันทีครับ สมมุติยังไงสมมุติอะไรสมมุติแบบไหน ครูขออนุญาตสมมุติว่าความเร็วตอนที่1เนี่ยมีค่าเป็น x สมมุตินะสมมติความเร็วตอนที่1เนี่ยมีค่าเป็น x ถ้าอย่างนั้นอีตอนหลังความเร็วมันจะเป็น2เท่าตัวความเร็วตอนหลังจะเป็น2เท่าตัวแสดงว่า v2 ความเร็วตอน2มันจะกลายเป็น 2x ครับ คือจากเดิมมี x เดียวครับสุดท้ายกลายเป็น2เท่าตัว2เท่าตัวก็เลยกลายเป็น 2x นี่หนูจะได้ตัวแปรมา2ตัวรวดเลยครับครับจำทริคนี้ไว้นะต่อไปถ้าเจอโจทย์เปลี่ยนเป็น2เท่า3เท่า4เท่าให้สมมุติตอนแรกเป็น x ตอนหลังก็ 2x 3x 4x เป็นไปตามโจทย์ว่า ทีนี้ครับเขาถามว่าแล้วถ้าความเร็วมันเปลี่ยนเป็น 2x อ่ะความเร็วเปลี่ยนเป็น 2x อ่ะพลังงานจลน์ตอน2เนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่พลังงานจลน์ตอนที่2 EK ตอน2จะเป็นเท่าไหร่โอเคนะหนูนะ เอาแค่นี้เอาแค่นี้หนูเคลียร์ตัวแปรมาให้ทันครูก่อนครับ อย่าลอกนะ ห้ามลอกนะหนูเขียนเองคิดเอง และไอ้โจทย์แบบนี้มันจะมีอยู่2ตอนครับเนี่ยมีตอน1มีตอน2เนี่ยมันจะมี2ตอนครับมันจะเป็น2ตอน แล้วเขาให้หนูหาพลังงานจลน์ตอน2จะหากันอย่างไรจะหา EK ตอน2จะหาเป็นอย่างไร เอางี้หนูดูครูต่ออีกครับ โจทย์ข้อนี้มันมี2ตอนวิธีคิดให้หนูใช้สูตรธรรมดานี่แหละ EK เท่ากับ1/2 mv กำลัง2สูตรธรรมดานี่แหละแต่หนูต้องคิด2รอบนะต้องคิด2รอบมันมี2ตอนก็ต้องคิด2รอบครับ คิดรอบที่1ถ้าหนูจะคิดรอบที่1พลังงานจลน์ตอนที่1ก็ต้องใช้มวลตอน1ความเร็วตอน1มาคำนวณ เสร็จแล้วไปคิดรอบ2หาพลังงานจลน์ตอน2หนูจะคิดตอนที่2อ่ะหนูก็ต้องใช้มวลตอน2ความเร็วตอน2นะ จริงๆอ่ะมันก็สูตรเดิมนั่นแหละสูตรเก่าแหละเพียงแต่ว่าเราคิด2รอบอะครับหนูคิดตอนที่1ก็ต้องใช้มวล1ความเร็ว1คิดตอนที่2ก็ต้องใช้มวล2ความเร็ว2อ่ะคิด2รอบคิด2รอบนะครับครับ เอ้า คิด2รอบเสร็จปั๊บใช้สูตรเก่าแต่คิด2รอบคิด2รอบเสร็จปั๊บให้หนูเอาข้างซ้ายหารซ้ายแล้วก็เอาข้างขวาหารขวาจับหารเลยครับหนูนี่เอาซ้ายหารซ้ายเอาขวาหารขวาอย่างเช่นที่ครูเขียนนี่เลยครับนี่จับหารเลยนะจับหารเลย หารแล้วมันจะได้อะไรขึ้นมาว่าหนูว่า ข้างซ้ายหนูก็จะได้ ek 2หาร ek 1ส่วนข้างขวาเนี่ยมันจะตัด1/2ตัด1/2นะมันหารนี่ใช่ไหมมันหารนี่ก็ตัด และเนื่องจากว่ามวล m2 กับ m1 นี่มันเท่ากันด้วยนะครับเนี่ยเพราะจริงๆมันก็เป็นมวล m ก้อนเดิมใช่ไหมครับมวลอันเดิมอะมวล m ก้อนเดิมอะเพราะฉะนั้นมวลตอน2มวลตอน1ก็จะเท่ากันด้วยก็เลยเอา m2 ตัด m1 หายอีก ก็เลยเหลือแต่ v2 กำลัง2หาร v1 กำลัง2มันจะเหลือแค่นี้ เอาแค่นี้หนูทำตามครูมาอีกหน่อยนึง ให้สูตรธรรมดาหนูสูตรธรรมดาแต่คิด2รอบรอบที่1รอบที่2และจับหารเลยซ้ายหารซ้ายขวาหารขวาและเดี๋ยวตัดแหลกครับตัดแหลก เสร็จแล้วเนี่ยหนูค่อยๆแทนค่าช้าๆทีละตัว EK 2เนี่ยเขากำลังให้หนูหาเนี่ยเขากำลังให้หนูหาตัวนี้ EK 2เนี่ยหนูก็ติดไว้หน่อย EK 2ก็ติดไว้ EK 1มันก็คือ10ไงใช่ไหมครับหนู EK 1คือ10ไงเอาแทนค่าไปก็จะกลายเป็น EK 2ส่วน10นี่ V 2เท่าไหร่วะหนูว่า V 2เท่าไหร่วะ V 2คือ 2x ครับ V 2นะครับคือ 2x แล้วทั้งหมดยกกำลัง2ด้วยมีกำลัง2อยู่ข้างนอกด้วย V 1ก็คือ x เฉยๆใช่ไหมครับ V 1ก็คือ x เฉยๆอนุใส่เข้าไปใส่เข้าไป V 1คือ x เฉยๆแล้วมีกำลัง2ด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ย หนูเอากำลัง2กระจายเข้าวงเล็บครับมันก็จะกลายมาเป็น2ยกกำลัง2 x กำลัง2ส่วนตัวล่างนี่เฉยไปนะครับตัวล่างก็เฉยไปก็เป็น x กำลัง2เหมือนเดิมนะฮะส่วนไอ้ด้านซ้ายก็จะเป็น ek 2หาร ek 1ขอไปหาร10แล้วอยากได้ตัวนี้อยากได้ ek 2ตัวนี้อุ้ยเดี๋ยวหนูบวกลบคูณหารย้ายข้างหนูก็จะหา ek 2ได้เลยครับข้อนี้จะได้ ek 2พลังงานจลน์ตอนหลังเลยทันทีเอ้าทำต่อให้เสร็จสิหนู ไอ้ตรงนี้นี่มันต้องเอากำลังสองกระจายเข้าวงเล็บนะครับเนี่ยระวังนะครับระวังใส่วงเล็บแล้วก็ต้องกระจายด้วยนะครับ ได้ยังครับได้ยังได้เท่าไหร่เอ่ยไอ้นี่ก็เอา x ตัด x หายก็เหลือแต่2ยกกำลัง2ซึ่งก็คือ4นะครับ4แล้วย้าย10ตัวนี้ครับจากหารขึ้นไปคูณคูณ10เพราะฉะนั้นข้อนี้จะได้ ek ตอน2นะครับพลังงานจลน์ตอน2มีค่าเป็น40จูลครับหนู อันเนี้ยครูทำให้หนูดูโดยละเอียดครับมันเลยดูจะยาวๆแต่ถ้าหนูซ้อมหนูฝึกให้ชำนาญนะมันจะสั้นนิดเดียวเท่านั้นนะไอ้โจทย์แบบเนี้ยตัดตัดทอนทอนแล้วเหลือคำตอบเลยครับแต่ต้องค่อยๆฝึกให้ชำนาญก่อนนะเอาตรวจเช็คตรวจสอบครับตอบ40จูลครับหนูข้อนี้ มาลองมาดูต่ออีกครับหนูครับ หนูค่อยๆตั้งสติอ่านโจทย์แล้วค่อยๆตีความตัวแปรมาสิครับแต่ไอ้โจทย์พวกนี้มันจะตีความตัวแปรลำบากนิดนึงนะครับตัวแปรมันเยอะ เอางี้ครูขออนุญาตตีความให้นะครับบางคนยังไม่ค่อยจะคล่องเท่าไหร่ดูครูก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวครูมีเวลาให้ทำครับ ข้อนี้ก็บอกว่า ไอ้ตอนที่1เนี่ยมันมีพลังงานจลน์เท่ากับ E เฉยๆตอนที่1นะครับพลังงานจลน์เป็น E เฉยๆต่อมาครับมวลมันจะเพิ่มเป็น2เท่ามวลมันจะเพิ่มเป็น2เท่าเนี่ยถ้าหนูเจอโจทย์อย่างเงี้ยมันต้องใช้แท็กติกสมมุติต้องใช้แท็กติกสมมุติ ครูขอสมมุตินะครับว่ามวลตอนที่1เนี่ยมีค่าเป็น x สมมุติมวลตอนที่1เป็น x ถ้าเช่นนั้นมวลตอนที่2มันต้องเป็น2เท่าต้องเป็น2เท่ามวลตอน2ก็เลยจะต้องกลายเป็น 2x ครับมวลตอน2เป็น2เท่าก็คือ 2x ครับ น่าเห็นไหมมันต้องใช้แท็กติกอย่างนี้เดี๋ยวขออีกนิดนึงอีกนิดนึง แล้วอัตราเร็วก็เพิ่มเป็น2เท่าตัวด้วยอัตราเร็วก็เพิ่ม2เท่าตัวด้วย ถ้างั้นสมมุติว่าอัตราเร็วตอนที่1เนี่ยเป็น y เอา y มั้งนะบางคนก็สมมติ x หมดเลยครับอีนี่ก็ x อีนี่ก็ x เลยเดี๋ยวงงตายอ่ะตัวแปรมันซ้ำกันมันซ้ำกันเดี๋ยวงงตายอ่ะ เอาสมมติความเร็วตอนแรกเป็น y นะอัตราเร็วตอนแรกเป็น y ถ้าอย่างนั้นอัตราเร็วตอน2เป็น2เท่า อัตราเร็วตอน2เป็น2เท่าก็ต้องเป็น 2y ด้วยใช่ไหมครับอัตราเร็วเพิ่มเป็น2เท่าก็ต้องเป็น 2y ด้วย เขาถามตูมเดียวครับว่าแล้วพลังงานจลน์ตอน2จะเป็นเท่าใดให้หนูหา EK ตอน2พลังงานจลน์ตอนที่2นี่ถามว่ามีค่าเท่าใดเนี่ยครับตีความตัวแปรนั้นไซแล้วก็ได้อย่างนี้เอาหนูเล่นตามครูมาก่อนตีความตามครูมาก่อนนะครับ ไอ้โจทย์พวกนี้มันจะตีความยากเคลียร์ตัวแปรกันลำบากครับแต่ถ้าเคลียร์ได้นะเดี๋ยววิธีคำนวณมันจะง่ายๆนะเบาๆไล่ๆ เสร็จแล้วเนี่ยหนูเราก็ใช้สูตรธรรมดานี่แหละมาคำนวณนะครับแต่ว่าหนูต้องคิด2รอบนะครับ ถ้าหนูจะคิดรอบที่1หา EK ตัวที่1หนูก็ต้องใช้มวลอันที่1ความเร็วอันที่1แล้วถ้าอยากจะหาพลังงานจลน์ตอน2 EK ตอน2นะครับหนูก็ต้องใช้มวลตอน2ความเร็วตอน2ครับหนูครับอย่างนี้อย่างนี้ก็จริงๆมันก็สูตรเดิมนะครับเพียงแต่ว่าเราคิด2รอบนะรอบ1ก็ใช้มวล1ความเร็ว1รอบ2ก็ใช้มวล2ความเร็ว2เท่านั้นเอง แล้ว special สุดๆครับ คิด2รอบเสร็จให้หนูจับเอาซ้ายหารซ้ายเลยนะครับนี่ซ้ายหารซ้ายแล้วก็เอาขวาหารขวาเลยนะครับซ้ายหารซ้ายขวาหารขวาอย่างนี้เลยครับหนู แล้วถ้าหนูเอาไปหารซ้ายหารซ้ายขวาหารขวานะมันก็จะตัดนะครับ อย่างนี้นะเอา1 2ตัด1 2แต่ว่ามวลตอน1ตอน2มันไม่เท่ากันนะครับมวลตอน1ตอน2ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นห้ามตัดนะห้ามเอามวล1มวล2ตัดกันนะเพราะมันไม่เท่ากัน v ก็ไม่เท่ากันก็ห้ามตัดเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะเหลือ m2 v2 กำลัง2หารด้วยนะครับหนูหารด้วย m1 v1 นะครับกำลัง2มันจะเหลือเท่านี้มันจะเหลือเท่านี้ ส่วนไอ้ตรงนี้นี่ก็จะเหลือ ek2 หาร ek1 อยู่แล้วล่ะด้านซ้ายมือนะครับเอาตัดไปทอนมาแล้วก็ได้ออกมาอย่างนี้เอาหนูค่อยๆตัดสิครับหนู และเดี๋ยวเราก็แทนค่าทีละจุดทีละจุดแล้วก็จอดนะครับหนูไม่มีอะไรละสบายสบายแล้วครับ เสร็จแล้วเราก็มาแทนค่าครับหนูครับ ek2 อันนี้โจทย์กำลังให้หานะครับเพราะฉะนั้นหนูติดไว้นะครับติด ek2 ไว้ ek1 ek1 ก็คือ e เฉยๆนะครับเอาก็ใส่ไป ek1 คือ e เฉยๆเท่ากับ m2 m2 ก็คือ 2x นะครับ 2x เอาใส่มานะครับ 2x ใส่วงเล็บด้วยนะครับ 2x m1 นะครับ m1 ก็คือ x เต็มๆนะครับ x เฉยๆเอาใส่ไป x เฉยๆนะครับและถัดไปครับ v2 v2 ก็คือ 2y ใส่ช้าๆไม่ต้องไปรีบมันนะครับ 2y แล้วทั้งหมดนี้ยกกำลัง2นะครับ ส่วนไอ้ y1 v1 ครับ v1 ก็คือ y เฉยๆคือ y เฉยๆใส่ไป v1 นี่คือ y เฉยๆนะครับอย่าลืมยกกำลัง2ด้วยนะครับ ต่อเนื่องครับหนูต่อเนื่อง ข้างซ้ายมือก็เป็น ek2 หาร e นะครับซ้ายมือนะครับเป็น ek2 หาร e เฉยๆ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนี่หนูเอา2ตัด2ครับก็เหลือ2เฉยๆนะครับเหลือ2เฉยๆไอ้นี่หนูต้องเอากำลัง2กระจายเข้าวงเล็บนะครับ ถ้าหนูเอากำลัง2กระจายเข้าวงเล็บจะกลายเป็น2กำลัง2 y กำลัง2 2ยกกำลัง2ก็ได้4เนาะได้4ส่วนไอ้ตัวล่างก็คือ y กำลัง2เขียนไปครับ y กำลัง2ครับแล้วตัดพอดีเลยครับนี่ y ตัด y หายจ้อยเลยก็เลยเหลือแต่4คูณ2ได้8นะครับ4กับ2คูณกันได้8แล้วหนูย้าย e ครับย้าย e ตรงนี้ครับจากหารไขว้ขึ้นมาคูณคูณไขว้อยู่เป็นหารย้ายมาเป็นคูณมันก็จะได้ ek ตอน2มีค่าเป็น 8e ครับจบเลยครับนี่พลังงานจลน์ตอนที่2มีค่าเป็น 8e เรียบร้อยแล้วนี้แค่นั้นเลยนะครับเอาลองดูครับลองดู ดูมันจะยุ่งครับหนูแต่ก็ยังว่านะถ้าหนูค่อยๆอดทนแล้วฝึกซ้อมให้มันชำนาญนะครับไอ้จบวันนี้เดี๋ยววันหลังมันจะคิดง่ายคิดคล่อง แล้วก็สอบสมัยใหม่เขาชอบเล่นกันแนวเนี้ย มาดูข้อนี้บ้างครับหนูไอ้ข้อนี้นี่เขาหลอกหูหลอกตานะครับหนูจริงๆนะง่ายครับหนูหนูลองค่อยๆดูสิเขาหลอกหูหลอกตาอะไรตรงไหน ไอ้ข้อนี้เขาถามหนูว่าถ้าวัตถุอยู่นิ่งๆนะครับถ้าวัตถุอยู่นิ่งๆมันจะมีพลังงานจลน์เท่าไร เอ๊ะ วัตถุอยู่นิ่งๆก็แสดงว่าความเร็ว v มีค่าเป็นศูนย์นะสิจริงไหมครับหนูก็มันอยู่นิ่งๆอะครับมันอยู่นิ่งๆเพราะฉะนั้นความเร็ว v ก็จะมีค่าเป็นศูนย์ครับ แล้วถ้าเป็นเช่นนั้นนะเขาถามหนูว่าพลังงานจลน์นะ EK นะมันจะมีค่าเท่าไหร่ หนูใช้สูตรธรรมดาพื้นๆครับ EK เท่ากัน1ส่วน2 MV ยกกำลัง2สูตรธรรมดาเลยนะครับ แล้วหนูก็นั่งแทนค่าธรรมดาด้วย1ส่วน2มวลไม่รู้ มวล m นี่ไม่รู้ก็ไม่ต้องใส่เอาไว้เฉยๆ v ความเร็วความเร็วก็คือ0ใช่ไหมครับหนูความเร็วก็คือ0เพราะมันอยู่นิ่งๆยกกำลัง2เข้าไป0กำลัง2ก็ได้0คูณ m ก็0คูณ1ส่วน2ก็0เพราะฉะนั้นเอาอะไรคูณ0ได้0หมดพลังงานจลน์ก้อนนี้มันเลยมีค่าเป็น0จูลนะครับหนูครับอ้าวจบเลยจอดเลยตอบ0จูลเพราะความเร็วเป็น0นั่นเอง หนูจำไว้นะครับ ถ้าวัตถุอยู่นิ่งๆเนี่ยพลังงานจลน์มันจะเป็นศูนย์นะครับหนูจำไว้เลยนะครับจำไว้เลยครับจำไว้เลยถ้าวัตถุอยู่นิ่งๆความเร็วเป็นศูนย์นะครับเอาเขียนไปด้วยนะจำไว้นะครับจำไว้เลยนะครับจำไว้เลยนี่สังคังสังคังนี่สำคัญสำคัญ จดไปด้วยครับไอ้จำไว้เลยเนี่ยสำคัญ